สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้มาดูเรื่อง น้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมาร นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ผมว่าในแง่ของถ้าในแง่ศักดิ์ศรีการ์ตูนเนี่ยเขาก็ดังพอสมควรนะ คือมันมีเมะ ใช่ไหมมีเมะออกครบจบด้วยอ่ะแล้วก็ <coughs> ผมเองยังดูไม่จบเลยไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเพราะมัน เก่าๆหน่อยมั้งไม่รู้เหมือนกันมันออกมานานแล้วนะครับซึ่งผมก็ เคยดูไปหน่อยนึงก็ดูค้างไว้โอเคแต่อันเนี้ยมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่ ลักพิมพ์ออกมานานนานแล้วพอสมควรนะปีไหนผมจำไม่ได้บอกตรงจำไม่ได้ 2000 อ่ะ <coughs> ถ้าดูจากของแถมแล้วกัน ดูจากของแถมเนี่ย 2022 ครับเพื่อน 2022 2012 พูดผิด 2012 2012 2013 2014 อันนี้ก็ 2012 เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ย ก็ make sense ที่สุดแล้วว่า <coughs> เรื่องนี้ออกมาประมาณ 10 ปีแล้ว นะครับ 10 ปีแล้วดังนั้นมันออกมานานมากแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งเอาจริงตอนที่ผมเริ่มสะสมอ่ะ ผมว่าไม่มีใครเอานะ คือมันมีเอามาขายคือผมถ้าเจอของถูกเนี่ยผมก็รับมาเรื่อยๆรับมาเรื่อยๆรับ มาเรื่อยๆ คือผมเคยบอกไปแล้วในวิดีโออื่นคือเรื่องนี้ผมน่าจะมีอย่างน้อยประมาณสัก3 หรือ 4 กล่องอ่ะ คือมีคนมาโละขายวางขายผมจองทันผมก็ซื้อ เท่าไหร่อ่ะ <coughs> เนี่ยคือปกมันอ่ะปกมัน65 บาทอันนั้นมันออกมานานพอสมควร9เล่มจบใช่ไหมครับดังนั้นในชุดนี้ก็ประมาณ 600-700 ซึ่งมันก็มีคนออกมาขายเรื่อยๆผมเคยซื้อผมว่าถูกสุดผมเคยซื้อประมาณสัก650อ่ะ กล่องมือสองอ่ะ นะ แล้วเนี่ยแล้วก็มีกล่องตัวเปล่าๆกล่องเปล่าๆอันนี้ก็มาขายอยู่ไม่กี่ร้อยอ่ะคือมันมีมาเรื่อยๆจริงๆนะตั้งแต่ผมสะสมมาผมว่ามันมีกระแสหรืออะไรช่วงหลังจาก ลักพิมพ์แบบบ้าบอหาไม่ได้เล่มแพงอะไรเพิ่งมีกระแสไม่นานที่ว่าราคามันกระโดดกระโดดขึ้นไปอ่ะแต่ถ้าเกิดแบบประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วมัน ไม่ได้แพงนะฮะคือหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาผมก็เก็บนะช่วง 2-3 ปีที่แล้วซึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกบางทีก็มาขายแบบ600กว่าบาท600 650 กล่องก็100 200แล้วผมก็หาหนังสือมาใส่แล้วผมอย่างที่บอกผมชอบเก็บให้มันดูเหมือนกับมือหนึ่งที่สุดนะผมก็จะเอาซีลมา ปิด ฟับคืนเข้าไปอย่างเงี้ย นะ แล้วก็น่าจะมีเก็บกระจัดกระจายอยู่ข้างล่างตามห้องข้างล่างอีกนิดหน่อยนั่นแหละผมว่าผมมีอย่างน้อยประมาณ 2-3 กล่องซึ่งผมซื้อมาถูกมาก นะฮะดังนั้นเพื่อนๆสมัยนี้ถ้าเจอผมเห็นประมูลกันแบบโอ้โห 3,000 4,000 5,000 มันแบบ เกินไปจริงๆถ้าผมไม่มีตอนนี้ผมก็คิดหนักอะ นึกออกไหมครับ แต่โอเคกลับมา <laughs> อีกแล้ว ออกทะเลอีกแล้วกลับมาจะพูดถึงเรื่อง น้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมาร นะฮะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันออกมา 10 ปีแล้ว ดังนั้นของพรีเมียมของแถมมันเยอะมาก ผมเองก็มีไม่หมดอ่ะนี่คือสิ่งที่ผม มีคือนึกได้ว่ามีเท่านี้ผมไม่รู้ว่าผม หยิบมาครบหรือเปล่าบางทีเราพอจะอยู่จะทำมันก็หยิบออกมาวางไม่ครบนะครับ บางอันนี้ผมเพิ่งได้มาเพิ่งได้วันนี้เลย <laughs> ก็เลยทำซะเลยโอเคก็ anyway นะฮะก็มีอะไรบ้างที่เราพอจะ สามารถหยิบเข้ามาในมือได้นะก็มีแฟ้มนะฮะโคตรสวยนะผมแฟ้มน้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารนะ The Testament of Sister New Devil นะเรื่อง โดยคุณเทสึโอะ อุเอสุนะฮะก็นี่คือด้านหน้านะครับนี่คือด้านหลัง โอ้น้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารแฟ้มโคตรสวยเนาะ สวยจริงๆนะแล้วก็มันก็เป็นอย่างที่บอกมัน10 ปีแล้วอะมันก็จะเป็นพวกรุ่นแรกๆของค่ายนี้เลยแหละเรื่องแรกๆรุ่นแรกๆของพรีเมียมแรกๆของค่ายนี้นะฮะอันนี้2012ออก อันนี้ลิขสิทธิ์2012อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ติดบัตรเหมือนกันแต่มันจะเป็นเข้าใจว่ามันเป็นของ พวกนิยายนะฮะ ผมไม่รู้มีนิยายจริงหรือเปล่าผมไม่เคยอ่านแล้วไม่เคยอยู่ใน sector นั้นเลยผมก็ไม่รู้นะนี่ก็คือสติ๊กเกอร์ติดบัตรซึ่งก็หายากมากพอสมควร นะครับเรียงปีขึ้นไปก็จะเป็นตัวนี้ ที่คั่นนะที่คั่นลักพิมพ์สมัยก่อนอย่างที่บอกรุ่นแรกๆเนี่ย ทำดีมากนี่นะครับมาดูมันสะท้อนแสงวิบวับวิบวับอันนี้สีน้ำเงิน วิบวับแล้วก็จะมีเรื่องย่อ ข้างหลังนะฉันจะเป็นคนปกป้องยายนี่เองนู่นนี่นั่นอะไรก็เป็นเนื้อเรื่องย่ออยู่ที่ค่าย ที่คั่นนะดังนั้นที่คั่นเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้นี่คือของที่แบบควรจะทำ ทุกวันนี้เนี่ยมันแบบดาวผมว่ามันลดเกรด downgrade ลงไปเยอะมากออกมาเป็นกระดาษแบบใช้กระดาษกบ กระดาษเหลือทำเลยบางทีผมไม่รู้นะคือมันผมว่ามันลด ต้นทุนลดความขลังลงไปเยอะนะครับอันอีกอันนึงก็จะเป็น นึกออกไหมมันก็ออกมาเรื่อยๆอ่ะมันก็ออกเล่มก็ออกมาเรื่อยๆระยะช่วงระยะเวลา10 ปีไม่ใช่ออกปุ้งปั้งนะดังนั้นทุกปีอะไรเงี้ยมันก็จะมีของแถมของพรีเมียมออกมาให้เพื่อนๆได้เก็บเรื่อยๆตอนเวลาเขาขายนะอันนี้ออกปี 2014 นะครับอันลักพิมพ์ not for sale อันนี้ก็เป็นโปสการ์ดนะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ โปสการ์ด เรื่อง น้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมารนะครับก็ที่ผมนึกได้เลยอ่ะผมว่ามันมีประมาณนี้แหละ นะหรือที่ผมมีก็แล้วกันมีเท่านี้เข้าใจว่าน้องเก่งนะโอ้ ต้องไปดูโพสของน้องเก่งน้องเขานะสวยงามเขามีกล่อง3กล่อง ซึ่งผมไม่เคยคิดว่ามันทำได้ก็ <laughs> ซึ่งถ้าคุณวางเรียงกันอย่างนี้วางเรียงกันอย่างนี้วางเรียงอย่างนี้3กล่องมันจะเรียงออกมาเป็นภาพต่อกันโคตรสวยเนาะผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเห็นไหมมันต่อกันมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บลายมันต่อกัน3ใบ3กล่องถูกไหมนะงั้นถ้าเพื่อนมี3กล่องแบบน้องเขาเนี่ยเอามาวางเรียงกัน3ใบโอ้โหโคตรสวย นะโคตรสวยจริงๆนี่คือหน้าตาของกล่องนะ เราก็ไม่เคยทำอ่ะเพราะผมถ้าผมมีกระดาษผมก็เอากระดาษห่อคำ <laughs> เอากระดาษห่อคืนไปอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเราก็เลยไม่เคยวางแล้วผมก็ได้มากระจัดกระจายเราไม่มีที่เก็บสวยๆแบบชาวบ้านเขาด้วยไงครับผมยัดตู้อ่ะดังนั้นเราก็ไม่เคยพอซื้อเสร็จปุ๊บยัดเสร็จปุ๊บหนึ่งเราไม่อ่านด้วยเราก็ยิ่งแบบ พอใส่ตู้ไปปุ๊บ มันก็ หายนี่ครับใช่ไหมฮะมันก็หายไปกับกาลเวลาก็ประมาณนั้นแหละอย่างกับทุกอันที่ผมมีเลยมันก็หายนะครับก็จริงๆก็นี่ก็ดูสั้นรวบรัดใจความเนาะนานๆจะได้วิดีโอที่มัน สั้นรวบรัดใจความก็ น้องสาวมือใหม่ของผมเป็นจอมมาร box set ชุดสะสมคุณสามารถ มีอะไรได้บ้างผมก็ณจุดนี้ผมมีประมาณนี้ก่อนแหละแต่น้องเนี่ยเขาบอกว่ามันมี ถุงกระดาษ อีกอันนึงอ่ะเป็นถุงกระดาษของเรื่องนี้ถุงกระดาษหูหิ้วเนาะซึ่งผมไม่มีอ่ะผมไม่เก็บเลยด้วยแหละ แต่ตอนนี้ถ้าไหนๆมันมาซะขนาดนี้แล้วถ้ามีหลุดมาก็น่าสนใจแต่ก็ไม่ใช่ง่ายๆผมว่าเนาะ ผมเพราะมันเก่าแล้วอะโอเคครับผมครับ